สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ AjBee หนังสือดีเราบอกต่อ วันนี้เรามีเอกสารน่าสนใจ สอง ชุดเลยนะคะ ดูเผินๆเนี่ยเหมือนจะพูดเรื่องเดียวกันเลย คือคำว่า grit
ครับผม
แต่พอมาดูเนื้อหาจริงๆ เออกลายเป็นคนละเรื่องคนละความหมายไปเลย
ใช่เลยครับ น่าสนใจมากนะ คือชุดแรกเนี่ยเป็นวิทยานิพนธ์เรื่องการพัฒนาคุณลักษณะ Grit
อืม
ที่ว่าเนี่ยแหละในแง่มุมการศึกษา
อือหือ
ส่วนอีกชุดหนึ่งเป็นรายงานแนวโน้มอุตสาหกรรมวิจัยตลาดชื่อย่อๆ คือ Grit Report
Grit เหมือนกัน แต่คนละความหมาย
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันทั้งสองมุมเลยนะ แต่ว่าจะเน้นที่แนวคิดแรกเป็นหลักก่อน
ได้ค่ะ เริ่มกันที่ Grit ในมุมการศึกษาก่อนเลย ตามนิยามที่ Duckworth เขาว่าไว้ก็คือ มันเป็นการผสมผสานกันระหว่างความมุ่งมั่นมาก ๆ ที่เรียกว่า passion
ครับ Passion
กับความพากเพียรไม่ท้อถอย คือ perseverance เพื่อเป้าหมายระยะยาว
อือหือ
ลองนึกภาพแบบคนตั้งใจจะวิ่งมาราธอนให้ได้ อันนี้คือเป้าหมายยาวๆ ใช่ไหมคะ
ครับ
เทียบกับแพ้แบบตอนวิ่งแล้วเหนื่อยมากๆ แต่ฝืนวิ่งต่ออีกนิด อันนั้นเป็นแค่ความพยายามชั่วขณะ แต่ grit เนี่ยมันคือภาพรวมใหญ่กว่านั้น คือการยืนหยัดเพื่อเป้าหมายใหญ่ ๆ เลย
ใช่ครับ แล้วในวิทยานิพนธ์เนี่ยเขาชี้ว่า grit เนี่ยมันสำคัญมากนะ บางงานวิจัยถึงกับบอกว่าเอ่อคุณลักษณะนี้อาจจะทำนายความสำเร็จในชีวิตได้ดีกว่าพวกคะแนนสอบมาตรฐานด้วยซ้ำไป
โห ขนาดนั้นเลย
ครับ เพราะมันคือความสามารถในการที่เราจะเผชิญกับความท้าทาย ความล้มเหลว หรือความยากลำบากต่างๆ คือไม่ใช่แค่เรื่องเรียนอย่างเดียวนะ
อืม
รวมถึงการทำงานชีวิตส่วนตัวด้วย แต่จุดที่น่าสนใจก็คือ ระบบการศึกษาแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย อาจจะยังไม่ได้เน้นสร้างเสริมเรื่องนี้โดยตรงเท่าไหร่
อืม ก็น่าคิดนะคะ แล้วในเอกสารเขามีเสนอแนวทางอะไรที่เอาไปปรับใช้ได้บ้างไหมคะ
มีครับ มีหลายอย่างที่น่าสนใจ อย่างเช่นการปรับมุมมองความคิด จากที่คิดว่า ฉันทำไม่ได้หรอก
อืม
เปลี่ยนเป็นตอนนี้ฉันยังทำไม่ได้
อ๋อ แค่เติมคำว่ายังเข้าไป
ใช่ครับ มันให้ความรู้สึกต่างกันเลยนะ คือมันเปิดเป็นความเป็นไปได้ หรืออีกอย่างคือการให้คุณค่ากับความพยายาม ไม่ใช่แค่ดูที่ผลลัพธ์ หรือว่าใครฉลาดกว่าใคร
เน้นที่ความตั้งใจ ความพยายาม
ใช่ครับ แล้วก็มีอีก สอง แนวคิดที่ผมว่าน่าสนใจ คือการสร้างสิ่งที่เขาเรียกว่า แฟ้มสะสมความสำเร็จ success folders
แฟ้มความสำเร็จ ยังไงคะ
ก็ประมาณว่าให้เรารวบรวมหลักฐานความสำเร็จเล็ก ๆ น้อย ๆ ของเราในอดีตเก็บไว้ พอวันไหนที่เรารู้สึกท้อก็เปิดดู จะได้เป็นเครื่องเตือนใจว่า เออ เราก็เคยทำได้นะ
อ๋อ เหมือนเป็นกำลังใจให้ตัวเอง
ใช่ครับ แล้วอีกอย่างคือการช่วยผู้เรียนหรือตัวเราเองเนี่ย ค้นหาเหตุผลหรือ why ของตัวเองให้เจอ ว่าทำไมเป้าหมายนี้มันถึงสำคัญกับเราจริง
การหาเป้าหมายที่ลึกซึ้ง
ๆ ครับ รวมถึงการเปิดโอกาสให้ได้ลองทำในสิ่งที่สนใจจริง ๆ ด้วย มันช่วยสร้างแรงขับจากข้างในได้ดี
ฟังดูดีเลยค่ะ อันนั้นคือ grit ในแง่คุณลักษณะบุคคลเนาะแต่ทีนี้ในเอกสารอีกชุด
ครับผม
คำว่า grit เหมือนกันเป๊ะเลย แต่ความหมายนี่ต่างกันไปเลย
ใช่ครับ คนละเรื่องเลย อันนี้เป็นชื่อย่อของรายงานสำคัญในวงการวิจัยตลาด ชื่อเต็มๆคือ Green Book Research Industry Trends Report ซึ่งข้อมูลที่เราดูนี่มาจากปี สองพันสิบเก้า
อ๋อ GRIT Report ของ Green Book
ครับ รายงาน Grit ฉบับนี้จะไม่ได้พูดถึงคุณลักษณะบุคคลเลย แต่จะไปโฟกัสที่เอ่อเทรนด์เทคโนโลยีเครื่องมือใหม่ๆ ในวงการวิจัยตลาดณตอนนั้น
มีอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้ครับ อย่างเช่น การนำ เอ ไอ หรือ Machine Learning มาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลเยอะ
อืม อันนี้ได้ยินบ่อย
ๆ ครับ หรือการออกแบบแบบสำรวจโดยเน้นให้ตอบผ่านมือถือก่อนเลย Mobile First Surveys
อ๋อ ให้ทำให้สะดวกขึ้น
ใช่ครับ แล้วก็มีการวิเคราะห์ข้อมูลที่เป็นข้อความ text analytics เพื่อหา insight จากพวกคอมเมนต์ ความคิดเห็นต่างๆ หรือแม้แต่การวัดผลแบบเอ่อไม่รู้ตัว non-conscious measurement
วัดผลแบบไม่รู้ตัว อันนี้น่าสนใจค่ะ
ครับ ก็คือพยายามจับปฏิกิริยาจริง ๆ มากกว่าคำตอบที่ผ่านการคิดมาแล้ว
เหมือนจับชีพจรของวงการวิจัยตลาดเลยนะคะเนี่ย
ประมาณนั้นเลยครับ นอกจากเรื่องเทคโนโลยีแล้วเนี่ย รายงานยังพูดถึงทักษะที่นักวิจัยยุคใหม่ ๆ ต้องมีมากขึ้นด้วย อย่างเช่น ความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลที่มันซับซ้อน
ค่ะ
แล้วก็ต้องสามารถสื่อสารผลการวิเคราะห์ออกมาให้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ เข้าใจง่ายได้ด้วย ที่เรียกว่า storytelling
ไม่ใช่แค่ตัวเลขเพียวๆ แต่ต้องเล่าเรื่องเป็นด้วย
ใช่เลยครับ แล้วก็มีส่วนที่เรียกว่า Grit Future List ด้วยนะ เป็นการยกย่องคนรุ่นใหม่ที่น่าจับตาในวงการ
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วชัดเลยนะคะว่า grit ในเอกสารสองชุดนี้มันคนละความหมายจริง ๆ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราลองดึงแนวคิด grit ที่เป็นคุณลักษณะบุคคลกลับมามองนิดนึง มันก็คือเรื่องของความมุ่งมั่น ความไม่ยอมแพ้ ต่อเป้าหมายระยะยาว
ถูกต้องครับ คือการที่เราเข้าใจแนวคิดเรื่อง grit ในทางการศึกษาเนี่ย มันก็อาจจะเป็นประโยชน์กับการพัฒนาตัวเอง หรือการเข้าใจแนวทางการเรียนรู้แบบใหม่ๆ ที่เน้นความเพียรพยายาม
ค่ะ
ส่วนรายงาน GRIT ของวงการวิจัยตลาดเนี่ย มันก็สะท้อนภาพความเป็นจริงว่าทุกวันนี้ทุกวงการมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มีเครื่องมือใหม่ๆ มีทักษะใหม่ๆ ที่ต้องการ
อืม ทุกอย่างมันเคลื่อนไปข้างหน้า
ใช่ครับ ซึ่งการที่เราจะปรับตัวแล้วก็เติบโตในสายอาชีพท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงพวกนี้ได้เนี่ย บางทีมันก็อาจจะต้องอาศัย grit ในความหมายแรกเหมือนกันนะ
อ๋อ คือต้องมีความมุ่งมั่น ความอึด ความไม่ยอมแพ้ เพื่อจะเรียนรู้และปรับตัวให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป
ใช่เลยครับ เชื่อมโยงกันได้แบบนั้นเหมือนกัน
น่าสนใจมากค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้ก็อยากชวนให้ลองคิดต่อนิดนึงนะคะว่า การที่เรามี grit หรือความมุ่งมั่นพากเพียรเพื่อเป้าหมายระยะยาวในตัวเองเนี่ย มันอาจจะส่งผลต่อวิธีที่เราเปิดรับ หรือเรียนรู้หรือทำความเข้าใจข้อมูลที่มันซับซ้อนมากๆ หรือเทรนด์ใหม่ๆ อย่างข้อมูลในรายงาน GRIT ที่เราคุยกันไปเนี่ยได้ยังไงบ้าง
ครับ เป็นคำถามที่น่าคิดต่อเลย
ค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ว แล้วพบกันใหม่กับหนังสือดีๆ ใน อี พี หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ